ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel จะพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศที่พี่น้องประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ ได้เดินทางเพื่อมาเยี่ยมชมบารมีของพ่อพลายเอกชัย ซึ่งอยู่ที่โรงช้างชั่วคราวนะครับตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับได้หลั่งไหลมาเยี่ยมเยียนพ่อพลายเอกชัย ตามจำนวนที่ลงทะเบียนนะครับก็ประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับ ซึ่งมีจำนวนนะครับที่มากกว่าเมื่อวานนะครับ ซึ่งมีคนมาเยี่ยมเยียนพ่อพลายเอกชัยประมาณ 2,000 คน ตอนนี้นะครับกระแสของพ่อพลายเอกชัยกำลังมาแรง หลังจากที่พี่น้องประชาชนนะครับได้มาเยี่ยมเยียน ก็กลับไปพูดกันปากต่อปากนะครับว่า ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับได้มีช้างที่เพียบพร้อมไปด้วยคชลักษณ์ทั้ง 7 ประการนะครับหรือว่าช้างพิเศษ หรือว่าช้างมงคลนะครับ ได้มาพักคอยอยู่ที่นี่นะครับ ก็ต่างหลั่งไหลกันมาเพื่อเยี่ยมชมบารมีของพ่อพลายเอกชัยอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนี้นะครับวันนี้ ก็ยังมีควานเสือควานสิงห์นะครับจากช่อง Elephant Thailand นะครับก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพ่อพลายเอกชัยด้วยเช่นกันนะครับ หากว่าท่านผู้ชมนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับมีความต้องการที่จะมาเยี่ยมชมบารมีของพ่อพลายเอกชัย ก็สามารถเดินทางมาเยี่ยมเยียนนะครับพ่อพลายเอกชัยกันได้ทุกวันนะครับในเวลากลางวัน โดยไม่เสียค่าเข้าชมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่โรงช้างชั่วคราวที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดหมดเวลาขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ